วันนี้จะมาทำเค้กนะคะ เดี๋ยวไปซื้อแป้งเค้กกัน หากล้วยหอม อ๋อ อันนี้สุกหน่อย จากนั้นก็หาซื้อแป้งตราหงส์ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ตอนนี้ก็อยู่บ้านเพื่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเค้กกล้วยหอมกัน แป้ง แล้วก็กล้วย ก็เป็นวัตถุดิบ แล้วก็อุปกรณ์ในการทำเค้กกล้วยหอมนะคะ เราปูเสื่อทำกันค่ะ มีไข่ไก่ เนย น้ำตาล วานิลา แล้วก็แป้ง กล้วยหอม เดี๋ยวจะมาทำกันนะคะ ก่อนอื่นก็บดกล้วยก่อนนะคะ เพื่อนบอกว่าใช้กล้วย 3 ลูก ไซส์เล็กค่ะกล้วย อุ๊ย
เอเชียก็ได้กับไซส์นี่แหละค่ะ กล้วย
เดี๋ยวเราจะบดกล้วยกัน เสร็จแล้วก็ละลายเนย ละลายเนยค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ 3 ฟอง โอเค ดีไหม ใส่เนย แล้วก็ตีเบอร์ 3 เหมือนเดิม
เบอร์ 3
เหลือข้างล่างให้ครบเพื่อรับรหัสพนักงานชั่วคราว
ไหน พอแล้ว เอาใส่ครีม
เนี่ย
เนื้อเข้ากั๋นโอเคก่อ
น่าจะได้นะ
น้อย เลขบัตรประชาชนใหม่ 00 เออ มันก็ขึ้นเหมือนเดิมพี่กาย มันก็ว่ากรุณากรอกรายละเอียดข้างล่างให้ครบเพื่อรับรหัสพนักงานชั่วคราว
ใช่แล้ว มันไม่ได้ใส่รหัสสาขาไง ลองถามไอทีไหมว่าหรือยังรหัสสาขาใส่บ่ได้อะ เนาะ
หรือว่ามันเป๋นเพราะระบบมัน
แม่น แม่น ลองถามไอทีก่อน
โอเค
เจ้า เอ้ยเนาะ
เจ้า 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 โอเค
ได้มาแบบนี้แล้ว
โอ้
เทส
ความเบอร์
อร่อย สุกแล้ว
กินแล้วก็
เสร็จแล้วเค้กกล้วยหอม
กินตกเนี่ย ยังไม่ได้กินเลย
เอากระดาษออกเลยไหมเนาะ ว้าว โอ้ เสร็จแล้ว เค้กกล้วยหอมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยไหม ชิมเลย เสร็จแล้วเค้กกล้วยหอม น่ากินไหมคะ?